วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวร้ายใหม่ที่ Batman ไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับ หลังจากจบ Dark Crisis on Infinite Earth ไปแล้วนะครับผม DC ก็ได้เข้าสู่ช่วง Dawn of DC ที่จะเล่าเนื้อหาของฮีโร่แต่ละคนว่าหลังจากจบเหตุการณ์นั้นพวกเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในหัวของ Batman นั้นเขาก็ได้แนะนำตัวละครร้ายตัวใหม่ที่ชื่อว่า Failsafe ซึ่งตัวละครนี้อารมณ์ประมาณว่าในอดีตเนี่ย Batman เคยคิดแผนในการจัดการ Justice League หากวันใดวันหนึ่ง Justice League เกิดกลายเป็นผู้ร้ายขึ้นมาครับ แต่ในกรณีของ Batman เองนั้น เขาได้คิดแผนในการสร้างหุ่นหนึ่งตัวครับ ที่แม้แต่ตัวเขาเองอาจจะเอาชนะไม่ได้ด้วย ที่มาที่ไปของหุ่นตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันในคลิปนี้เลย หลังจากเหตุการณ์ Dark Crisis จบลง บรูซมักจะฝันเห็นการตายของครอบครัวของเขา ที่จะโดนโจ๊กเกอร์ 3 คนจัดการ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับอีเวนต์ Three Joker หรือเปล่า อีเวนต์นั้นที่จริงมันกลายเป็นเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานไปแล้ว หรือว่าอีเวนต์นั้นจะถูกจัดมาเป็น canon ของจักรวาลหลักไปแล้วครับ ยังไงก็ตามหลังจากที่บรูซตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าเกิดเหตุปล้นชิงทรัพย์ และสังหารโหดพวกชนชั้นสูงของเมืองก็อตแฮมที่ฆ่าคนอย่างโหดร้าย และผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือ เจ้ามนุษย์เพนกวิน ซึ่งเขาประเมินต่อว่าแผนต่อไปของเพนกวินจะต้องเดินเกมบุกไปสังหารคนที่งานกาล่าที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และเมื่อวันนั้นมาถึง เขาได้ปลอมตัวเป็นบรูซเวนเพื่อแฝงตัวอยู่ในงาน และให้โรบินทิมเดรกสังเกตการอยู่ด้านนอก และเพนกวินก็มาตามนัดครับ มันได้แอบวางยาพิษในระบบอากาศของที่นี่ โชคดีที่ Batman อ่านเกมขาด ให้โรบินไปจัดการสารพิษในระบบแล้ว แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ Batman เพราะเมื่อ Batman จะไปจัดการเพนกวินครับ ปรากฏว่ามันคือเครเฟสที่ปลอมตัวมา เครเฟสบอกว่าเพนกวินน่ะเตรียมแผนสำรอง หากการวางยาในระบบอากาศถูกขัดขวาง ยังไงที่นี่ทุกคนก็จะต้องตายด้วยการระเบิดตึกกาล่านี้ทิ้งครับ ซึ่งเพนกวินส่งเครเฟสมาเพื่อรับประกันว่าทุกคนในที่นี้จะออกไปไม่ได้ Batman ครับจึงขู่ว่าครั้งสุดท้ายที่เขากับเครเฟสได้เจอกัน Batman ได้แอบวางยาสารสูตรพิเศษ ที่สามารถเปลี่ยนร่างเครเฟสให้กลายเป็นดินสมชื่อ เพียงแค่กดปุ่มในมือ ถ้าไม่อยากโดนก็รีบช่วยคนในนี้ และบอกเขาว่าเพนกวินอยู่ที่ไหน ทิมเดรกรีบไปที่ประตู เพื่อระเบิดประตูให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ ซึ่งระหว่างนั้นเองโจรของเพนกวินได้ยิงใส่เขากระสุนทะลุคอจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเจ้าเครเฟสก็ยินยอมร่วมมือกับ Batman โดยดีครับ โดยการพาทุกคนออกไปจากที่นี่ได้ แบทแมนรีบพาโรบินไปรักษา ซึ่งเขาจะต้องเปลี่ยนชุดของโรบินให้กลายมาเป็นหนุ่มน้อยทิมเดรกก่อนที่จะไปส่งที่โรงพยาบาลให้รักษาตัวครับ เหตุผลก็เพราะว่าอัลเฟรดน่ะตายไปแล้วครับ แล้วตอนนี้แบทแมนหรือบรูซเวนก็ไม่ได้มีเงินมากมายก่ายกอง ที่จะสามารถพาโรบินไปรักษาด้วยหน่วยแพทย์ของตัวเองในถ้ำค้างคาวเหมือนแต่ก่อนได้ ซึ่งการกระทำนี้ทำให้บรูซเนี่ยไปนึกถึงตอนเจสันเมื่อตอนที่เขาตายต้องเปลี่ยนชุดให้กลายเป็นเด็กชายเจสันทอดซึ่งทำให้บรูซเนี่ยมีความรู้สึกที่แย่มากๆ ที่ลูกของเขาอีกคนจะต้องบาดเจ็บหนักอีก เขารู้ถึงสถานที่ที่กบดานของเพนกวินครับ และเดินทางไปหา ซึ่งพบว่าหมอนี่ป่วยหนักและกำลังจะตาย โดยความแค้นของเพนกวินนั้นมันเกิดจากการที่พวกคนชนชั้นสูง ยังเห็นเขาเป็นเพียงแค่กุ้ยข้างถนน ที่แค่มีเงินและเปิดผับไอซ์เบิร์กเราได้ไม่ใช่คนชนชั้นเดียวแบบพวกเขา เพนกวินเลยคิดจะวางแผนไล่ฆ่าทุกคนในเมือง และจะให้แบทแมนเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องตายครับ แต่ตัวเพนกวินเองครับก็รู้ดีว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่สามารถฆ่าแบทแมนเองได้หรอก แต่เขาสามารถจบชีวิตในฐานะแบทแมนของมันได้ เพนกวินใช้วิธีกินยาตายครับ และทำให้ดูเหมือนว่าแบทแมนน่ะฆ่าเขา ใช่แล้วนี่เป็นกับดักและแบทแมนก็ตกหลุมพราง เพราะเมื่อพยาบาลวิ่งเข้ามาในห้อง ในสายตาของเธอก็ดูเหมือนว่าแบทแมนนั้นได้บีบคอฆ่าเพนกวินตายด้วยมือของเขาเอง แบทแมนรีบหนีจากจุดเกิดเหตุ และมีข่าวแพร่สะพัดออกไป ว่าตอนนี้แบทแมนได้ฆ่าคนและกลายเป็นฆาตกรไปแล้วทำให้บางสิ่งบางอย่างในถ้ำค้างคาวหลักที่คฤหาสน์เวนได้ตื่นขึ้นมา ในคืนต่อมาครับทิมเดรกเนี่ยหรือโรบินก็เริ่มหายดี และมาช่วยออกปฏิบัติการ แต่ก็โดนแบทแมนดุไปว่าสภาพร่างกายของนายน่ะยังไม่พร้อม แถมต่อว่าด้วยว่านายน่ะประมาทไปหันหลังให้กับศัตรูจนโดนยิงจากข้างหลัง แต่โรบินก็เถียงเพราะเขาอยากช่วยคนเลยโดนยิงต่างหาก และตอนนี้แบทแมนก็อารมณ์เสีย เพราะดันเอาเรื่องของเขาไปเทียบกับเจสันและอัลเฟรดรวมถึงอีกอย่างหนึ่ง เขากำลังเอาเรื่องที่โดนใส่ร้ายฆ่าคนมาปนกับความรู้สึกต่อตัวทิมเดรก ต่อมาครับบรูซได้กลับมายังถ้ำค้างคาวเล็กๆในอพาร์ตเมนต์ที่พักของเขา เพื่อมาดูสถานการณ์ข่าวสารต่างๆที่แพร่ออกไปตอนนี้ ว่ามันร้ายแรงขนาดไหน กับการที่เขานั้นโดนใส่ความ แต่จู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างแอบมาเล่นงานเขาจากด้านหลัง มันคือหุ่นยนต์แอนดรอยที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และมันยังสามารถรับมือการโจมตีของเขาได้ทุกรูปแบบ จนสุดท้ายบรูซได้เอาตัวรอดโดยการใช้แบทโมบิลพาเขาหนีออกไป ออราเคิลสามารถจับชีพจรของบรูซได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจของเขาเต้นผิดปกติมาก จึงส่งสัญญาณมาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ตอบกลับไป เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ตามมาทันอีกแล้ว เขาพยายามหนี แต่มันก็สามารถคว้าผ้าคลุมเขาแล้วเหวี่ยงฟาดลงกับพื้น ขณะที่กำลังจะพลาดท่าโดนมันเล่นงานแบทแฟมิลี่ได้โผล่มาช่วยแบทแมนได้ทัน ซิกแนลกับเหล่าแบทเกิร์ลเข้าต่อสู้กับหุ่นตัวนี้ แต่จำนวนครับก็ไม่สำคัญ เพราะมันสามารถจัดการเหล่าเด็กๆ ได้อย่างสบาย รวมถึงแคสแซนดราเคนผู้ที่มีฝีมือการต่อสู้ที่ดีที่สุดในกลุ่มแบทแฟมิลี่ซิกแนลที่ยังพอมีแรงรีบวิ่งมาถ่วงเวลาเจ้าหุ่นตัวนี้ไว้ก่อน หลังจากนั้นทีมได้ขับแบทโมบิลมารับ และพาแบทแมนหนี เจ้าหุ่นก็วิ่งตามมาไม่ลดละ แต่ไม่ต้องห่วงครับไนท์วิงรีบเดินทางมาจากบลัดเฮเว่นเพื่อมาช่วยพ่อของเขา เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไต่ขึ้นรถค้างคาว แล้วเหวี่ยงมอเตอร์ไซค์อัดใส่หุ่นยนต์ แต่แรงระเบิดนี้ก็ยังไม่สามารถทำลายมันลงได้อีก เจ้าหุ่นโดนลายล้อมจากแบทแฟมิลี่มันจึงใช้วิธีพุ่งขึ้นไปบนฟ้าและกระแทกพื้น สร้างคลื่นสั่นสะเทือน จนทำให้ทุกคนนั้นเสียหลัก แล้วมันก็พุ่งไปเล่นงานแบทแฟมิลี่ทีละคน มันได้หยิบหมวกของซิกแนลมา และทำการแฮ็กข้อมูลจากหมวก เพื่อหาตำแหน่งถ้ำค้างคาวใหม่ ที่น่าจะเป็นที่ซ่อนตัวของแบทแมน เมื่อมันรู้ตำแหน่งของถ้ำแล้ว มันจึงรีบไปที่นั่น ซึ่งมันได้พบกับเลสลี่ทอมกินส์คุณหมอหญิงที่กำลังรอทำแผลให้แบทแมนอยู่ อ้าว แล้วแบทแมนยังมาไม่ถึง เขาไปไหนกัน ก็เพราะว่าระหว่างทางที่เดินทางไปยังถ้ำค้างคาวใหม่นั้นบรูซได้เปลี่ยนใจครับ และบอกให้กับโรบินเนี่ยขับแบทโมบิลไปยังถ้ำค้างคาวที่อยู่ใต้คฤหาสน์เวนหรือว่าถ้ำค้างคาวหลักนั่นเองครับ เพราะว่าบรูซนั้นเริ่มรู้ต้นตอของหุ่นที่ไล่ฆ่าเขาแล้วว่ามันมีที่มาจากไหน คนที่สร้างมันรู้วิธีจัดการเขา และรู้ว่าจะเล่นงานเขาได้ยังไงได้ โดยที่ตัวของเขาเองนั้นไม่สามารถรู้จุดอ่อนของมันได้เลยบรูซได้ถอดชุดค้างคาว และเข้าไปด้านในของถ้ำซึ่งในนั้นมีหีบขนาดใหญ่ซ่อนบางอย่างอยู่ เขาได้ใช้จิตเพ่งสมาธิเพื่อเรียกบางสิ่งบางอย่างในจิตใจให้ออกมา เขารู้แล้วว่าใครสร้างหุ่นตัวนี้ มันก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ แต่เป็นเขาในอีกบุคลิกหนึ่ง จากนั้นบรูซก็เรียกบุคลิกนั้นออกมา มันก็คือ Batman of Zur-En-Arrh อธิบายกันสักนิดถึงต้นตอของ Batman of Zur-En-Arrh เผื่อคนไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับผม Batman of Zur-En-Arrh เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Batman เล่มที่ 113 พูดถึงการผจญภัยของ Batman ในตอนที่ชื่อว่า Batman the Superman of Planet X เมื่อทลาโนมนุษย์แห่งดาวเซอร์ NR หรือว่าเราจะเรียกได้ว่าดาวดวงนี้คือ Planet X เขานั้นได้แอบมองบรูซเวนแห่งดาวโลกที่เป็นฮีโร่ปราบอาธรรมที่ชื่อแบทแมนทำให้ทลาโนนั้นเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นแบทแมนในดวงดาวของเขาเอง อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้พบกับภัยร้ายจากหุ่นยนต์ยักษ์ที่ไม่อาจจัดการด้วยตัวเองได้ จึงทำการอัญเชิญแบทแมนผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เข้ามาช่วยสู้บนดวงดาวของเขาด้วย แต่ทว่าบรูซเวนได้ไปถึงดาวดวงนั้น กลับพบว่าตัวเองมีพลังเหนือมนุษย์เหมือนเป็นดั่งซูเปอร์แมน อารมณ์ประมาณเหมือนกับเขาเป็นชาวคริปตอนที่ไปอยู่บนโลกแล้วมีพลัง แต่นี่กลับกันชาวโลกบนดาวเซอร์เอ็นอาร์จะกลายเป็นยอดมนุษย์ โดยทีลาโน่ครับได้สร้างอุปกรณ์ที่ชื่อว่า แบทราเดียที่สามารถควบคุมโมเลกุลของชั้นบรรยากาศได้ เนื้อหาจะจบลงที่บรูซสามารถช่วยทาลาโน่ปราบหุ่นยักษ์ได้สำเร็จ ตอนจบบรูซได้จากลากับทาลาโน่แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมากลับพบว่าเหมือนตัวเองนั้นฝันไปว่าได้ไปต่างโลก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันจะเป็นความฝันได้ยังไง ในเมื่อมือของเขาถือแบทราเดียอยู่ ตอนนี้มันอาจจะดูติงตองไปสักนิดหน่อยนะครับผมก็เหตุก็เพราะว่าในช่วงยุค Golden Age เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ทางภาครัฐจะต้องจัดเรทให้กับทาง comics ครับหลังจากที่ comics เนี่ยโดนกล่าวหาจากผู้ปกครองนะครับว่าเป็นสื่อที่มอมเมาเยาวชนครับผมซึ่งมีหนังสือที่เรียกว่า Seduction of the Innocent กล่าวหาว่าแบทแมนเป็นเกย์ครับแล้วก็เลี้ยงเด็กผู้ชายไว้ในคฤหาสน์อยู่ด้วยกัน2ต่อ2จนทางภาครัฐครับจะต้องเข้ามาควบคุมโดยการจัดเรตติ้งให้กับทาง comics ทำให้เนื้อหาของ comics นั้นจะต้องดูเป็นแฟนตาซีไซไฟมากขึ้น ในแบบที่เนื้อหามันจะออกหลุดโลกหน่อย จนเมื่อเราได้กลับไปอ่าน comics ยุคเก่าๆพวกนี้นะครับจะมีความรู้สึกว่า มันดูปัญญาอ่อนจังนะกระทั่งกรานต์มอริสันนะครับนักเขียนในตำนานชื่อดังเนี่ยได้เข้ามารับหน้าที่รับผิดชอบดูแลหัวของแบทแมนตั้งแต่ปี 2006 โดยเขามีแนวคิดที่อยากจะลองคิดดูว่าเราจะทำยังไงดีให้เนื้อหาในช่วงยุค Golden Age ที่มันดูต๊องๆของแบทแมนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเขาได้ ซึ่งเขาเขียนว่าคดีที่ดูแฟนตาซีพวกนั้นคือคดีที่หาคำตอบไม่ได้ในอดีตของแบทแมนและแบทแมนครับจะบันทึกคดีที่เป็นปริศนาลงในสมุดบันทึกที่ชื่อว่า Black Case Book โดยเหตุการณ์ใน Batman of Sir N.R. นั้นถูกบันทึกลงในหนังสือว่าเป็นหนึ่งในภาพหลอนที่แบทแมนเห็นหลังจากที่เข้าปะทะกับตัวร้ายที่ชื่อว่า Professor Milo ซึ่งคดีเด่นๆที่อยู่ในเล่มนี้ก็คือคดีที่มีชื่อว่า Robin Dies at Dawn ที่แบทแมนนั้นได้ทำการทดลองกับหมอที่ชื่อว่าไซมอนเฮิร์ตในห้อง Isolation Chamber ที่จะขังเขาเป็นเวลาหลายวันครับไม่ให้กินข้าวกินน้ำกระทั่งเนี่ยแบทแมนเห็นภาพหลอนการตายของโรบินที่ไม่มีวันสิ้นสุดคือเห็นโรบินตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาแทบจะเป็นบ้าซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยแกรนต์มอริสันเลยเขียนว่ามันได้เกิดขึ้นจริงและได้เพิ่มลงไปว่าในการทดลองนั้นไซมอนเฮิร์ตได้แอบใส่คำวิเศษทางจิตวิทยาในการโจมตีสภาวะทางจิตใจของแบทแมนหรือบรูซเวนต้องเข้าใจก่อนว่าแบทแมนเนี่ยมีบุคลิกอยู่ในร่างด้วยกัน2คนด้วยกันคือบุคลิกของบรูซเวนและบุคลิกของแบทแมนครับซึ่งบุคลิกของแบทแมนเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่บรูซเวนเกิดอาการช็อกเมื่อได้เห็นพ่อแม่ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาแต่ทำไมคำว่า Sir NR ถึงเป็นคำที่สามารถโจมตีสภาวะจิตใจของบรูซเวนได้ล่ะก็เพราะว่า Sir NR นั้นเป็นคำพูดที่บรูซได้ยินพ่อเอ่ยขึ้นก่อนที่จะโดนฆ่าตายหลังจากได้ชม Mask of Zorro ว่าหากโซโร่ฮีโร่ในวัยเด็กของบรูซโดนขังในอาคัมจะเป็นยังไงซึ่งภาษาอังกฤษมันคือคำว่า Zorro in Arkham ที่พ้องเสียงกลายเป็น Sir NR ทีนี้ Batman ได้วางแผนอยู่เสมออยู่แล้ว เขาได้คิดวิธีที่จะโต้กลับใครที่จะมาโจมตีจิตใจของเขา โดยการใช้แรงบันดาลใจจากภาพหลอนที่เขาเห็นตอนที่ต่อสู้กับ Professor ไมโล ก็คือการที่เขาได้พบกับแบทแมนจากต่างดาว หรือ Batman of Zur-En-Arrh และใช้ภาพหลอนนี้มาสร้างเป็นบุคลิกแบทแมนอันใหม่ ซึ่งก็คือบุคลิกสำรองที่สร้างเอาไว้ หากบุคลิกในจิตใจของเขาถูกโจมตี หรือโดนปิดสวิตช์ไป มันคือบุคลิกของ Batman of Zur-En-Arrh หรือจิตใจแบทแมนเพียวๆอันบริสุทธิ์ที่ปราศจากบรูซเวน ความปราณีน้อยลง ไร้ความเห็นอกเห็นใจ และจัดการศัตรูแบบใช้ความรุนแรงก็อะไรประมาณนี้นะครับ กลับมายังเรื่องหลักของเรา หลังจากที่บรูซรู้แล้วว่าคนที่สร้างหุ่น Android ตัวนี้มาจากเขาในบุคลิก Batman of Zur-En-Arrh ก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่คลาร์กมาเตือนสติ เรื่องที่แผนการจัดการ Justice League ของ Batman นั้นหลุดไปถึงผู้ร้ายในเหตุการณ์ Tower of Babel จน Justice League เกือบโดนเล่นงานจนหมด คลาร์กมาถามว่านายได้เตรียมแผนจัดการ Justice League เพื่อถึงวันที่ JL เกิดคลั่งขึ้นมา แล้วนายล่ะ อะไรจะจัดการนายได้บรูซ ซึ่งเขาก็ตอบว่าก็ Justice League ไง และก็นายด้วยคลาร์ก แต่คลาร์กก็ถามกลับครับ นายเตรียมแผนจัดการของพวกเราไว้แล้ว นายเชื่อจริงๆเหรอว่าพวกเราจะจัดการนายลงได้ ซึ่งนั่นเองครับทำให้บรูซต้องทำแผนสำรองในการจัดการตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงด้วย เพราะการให้บุคลิกสำรองของเขาเป็นผู้สร้างหุ่นยนต์นี้ขึ้นมาทำให้เขาไม่รับรู้ถึงการมีตัวตนของเจ้าหุ่นนี้เลยสักนิด ตัดมาปัจจุบันครับเซอร์ NR อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับโรบินฟัง และบอกว่าเขาคือแบทแมนที่ดีกว่าบรูซนั่นจึงเป็นเหตุผลที่บรูซให้เขาสร้างหุ่นยนต์มาจัดการเขา และเจ้าหุ่นตัวนี้มีชื่อว่า Failsafe นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยครับ เพราะว่า Batman of Zur-En-Arrh ก็น่าจะรู้วิธีจัดการกับ Failsafe แน่นอน โรบินจึงถามไป แล้ววิธีจัดการของมันเนี่ย นายรู้ใช่ไหม เขาตอบกลับว่า ไม่อะเพราะการที่กลัวว่า Failsafe จะจัดการเขาไม่สำเร็จ เขาได้ทำการลบความทรงจำในส่วนจัดการ Failsafe ไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เขาได้เตรียมอาวุธติดตัวที่คิดว่าพอจะหยุดมันได้ ก็คือจรวดและดาบเพลิง จากนั้น Failsafe ก็ได้บุกมายังถ้ำค้างคาว ทั้งสองได้ใช้ทุกอย่างเข้าจัดการกับมัน แต่ไม่เป็นผล มันสามารถป้องกันการโจมตีที่เข้ามาได้ทุกรูปแบบ โรบินพยายามบอกกับมันว่าแบทแมนไม่ได้ฆ่าคนนะ แต่ถูกใส่ความ แต่มันไม่เชื่อครับ และยังโจมตีต่อ โรบินจึงปาระเบิดให้กำแพงถล่มใส่ตัว Failsafe เพื่อถ่วงเวลา ทั้งคู่หนีขึ้นมาหลบในคฤหาสน์เวน เซอร์ NR ได้ใช้สเปรย์ดับอุณหภูมิในร่างกาย เพื่อพรางตัวจากเซ็นเซอร์จับความร้อน เมื่อ Failsafe ขึ้นมา ก็ได้ทำลายรูปครอบครัวเวน เพื่อล่อให้แบทแมนออกมาจากที่ซ่อน รูปพ่อแม่โดนทำลาย เขาไม่ยอมออกมาครับ แต่พอจะเป็นรูปอัลเฟรดเท่านั้นแหละ เซอร์ NR ก็รีบกระโดดออกมา แล้วบอกว่าอย่ามายุ่งกับอัลเฟรด การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือด โดยที่เซอร์ NR ไม่ค่อยสนใจชีวิตของโรบินเท่าไหร่ ไม่ไปช่วยเขา และยังมองว่าโรบินเป็นเพียงแค่ทหารคนหนึ่งในสนามรบ ซึ่งปกติแล้วทหารก็ต้องตายอยู่ดีทำให้บุคลิกบรูซเวนในตัวนั้นตื่นขึ้นมา เพื่อดึงสติว่านั่นไม่ใช่ทหาร แต่คือลูกของเขา จากนั้นบรูซก็สามารถยึดร่างตัวเองคืนจากเซอร์เอ็นอาร์ได้ และรีบไปช่วยโรบินให้ออกมาก่อนโดนไฟคลอกตาย โดยการพาทีมออกไปด้านนอกตึก และบอกให้เขาเรียกกำลังเสริมมาช่วย เขาจะกลับไปลุยกับ Failsafe แต่ Batman พยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถสู้กับมันได้เลย ทั้งที่คิดว่าจุดอ่อนของมันน่าจะอยู่ตรงข้อต่อ แต่ก็ไม่ใช่ครับ แผนต่อมาคือระเบิดถ้ำค้างคาว ที่บางทีอาจจะไปปิดระบบการควบคุมสื่อสารจากแบทคอมพิวเตอร์ได้ แต่มันก็รู้ดีครับในข้อนี้ และได้ทำการปิดระบบระเบิดทำลายตัวเองของถ้ำค้างคาวไปแล้ว Batman โดนมันซัดจนบอบช้ำไปทั้งตัว และเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของเขาจริงๆแล้วก็ได้ ที่จะตายไปพร้อมกับบ้านของครอบครัวเขา แต่อย่าคิดสั้นไปเลย เพราะอยู่ดีๆ ไฟคฤหาสน์ที่ไหม้ก็ดับลง พร้อมกับไอเย็นที่เกิดขึ้นทั่วไปทั้งบ้าน เพราะตอนนี้เขามาทันได้พอดีแล้วครับ Superman มาช่วย Batman แล้ว Failsafe ได้เห็น Superman ก็ชักดาบคริปโตไนท์ออกมา แสดงว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อจัดการ Batman อย่างเดียวครับ แต่ยังรวมถึงสมาชิกของ Justice League อีกด้วย Superman จึงใช้ Heat Vision เพื่อโจมตีมันจากระยะไกล บรูซมองดูแล้วรู้เลย ว่าถ้าเป็นเขา เขาจะทำทีเป็นวิ่งหนี และใช้กระบวนท่าต่อไปในการจัดการชาวคริปโตเนียนผู้นี้ ซึ่งถ้าเขารู้ Failsafe ก็ต้องรู้เหมือนกัน เพราะมันวิ่งหนีและทำท่าทีเหมือนที่เขาคิดไม่มีผิด เมื่อ Superman ตามถึงมัน มันก็ได้หยุดชะงัก ได้เปิดใช้มีดคริปโตไนท์อีกใบที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง เสียบเข้าร่างของ Superman จนลงไปนอนกับพื้น แต่ Superman ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ Justice League คนอื่นก็ตามมาช่วยด้วย Green Arrow Martian Manhunter Black Canary Hawkgirl ทุกคนช่วยกันรุมจน Failsafe นั้นบินหนีออกไปจากคฤหาสน์เมื่อบรูซรู้สึกตัวก็รีบตื่นขึ้นมาทำแผลให้คลาร์ก คลาร์กถามว่าเจ้าหุ่นนั้นมันอะไรกันแน่ บรูซจึงบอกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการเขา ช่วงนี้โรบินกับกรีนแอโร่เข้ามา และรีบพาผู้บาดเจ็บทั้งสอง ขึ้นไปยัง Justice League Jet พาทั้งคู่ออกไปจากที่นี่ Failsafe ได้สลัดหลุดออกมาจาก Justice League และรีบตามเครื่องบินจนไปถึงในเมืองก็อตแฮม ซึ่งทาง Justice League ก็รีบตามไปครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้จะหนีหรือตามเครื่องบิน แต่มันล่อ Justice League มายังที่นี่ เพราะว่าบรูซนั้นได้ซื้อตึกแถวนี้ไว้เพื่อวางเป็นกับดักต่อเหล่า Justice League ทำให้พอพวก JL มาถึงกับดักก็ทำงานและมาเล่นงานพวก JL จนสิ้นสภาพกันยกทีม โอ้โห มันเก่งอะไรของมันขนาดนั้นเนี่ย ตัดมาที่เครื่องบิน บรูซตื่นขึ้นและบอกให้ทีมครับ รีบพา Superman ส่งไปยังป้อมปราการแห่งความสันโดษของเขา เพราะตอนนี้ Superman มีโอกาสเสี่ยงที่จะตายมาก และเขาไม่สามารถเสียเพื่อนคนนี้ได้ เพราะ Failsafe นั้นมันไล่ตามเขาไม่หยุดแน่ หากทีมสามารถพา Superman ไปยังที่นั่นได้ทัน ก็น่าจะสามารถช่วยชีวิต Superman ได้ และก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขา เพราะเขาสามารถหาวิธีให้ Failsafe ตามหาไม่เจอสักระยะหนึ่งได้ จากนั้นบรูซก็กระโดดลงมหาสมุทรอันหนาวเหน็บ และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือให้อควาแมนมารับเขา เมื่อบรูซรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ในห้องรักษาในนครแอตแลนติส อาเธอร์เคอรีอธิบายให้ฟังว่าบรูซได้พักรักษาตัวในนี้มา 2 อาทิตย์แล้ว ซึ่งตอนนี้เจ้าหุ่นยนต์ Failsafe ได้ยึดเมืองก็อตแทมให้เป็นอาณาเขตปกครองพิเศษ โดยการที่มันนั้นสร้างหุ่นยนต์ลูกสมุนเพิ่มขึ้นมา และทำการตรวจตราไล่ล่าพวกปราบอธรรมในเมืองก็อตแทมและป้องกันไม่ให้ฮีโร่ภายนอกลุกล้ำเข้ามายังในเมืองก็อตแทม มันได้เปิดสัญญาณค้างคาวตลอดเวลาเพื่อเรียกหา Batman รวมถึงปล่อยให้อาชญากรรมเกิดขึ้นในเมือง เพื่อให้พวกมันนั้นได้ทำลายเมืองที่ Batman รัก และล่อให้ Batman ออกมา ซึ่งตอนนี้มันได้ทำการสแกนไปทั่วทุกที่บนพื้นดินบนโลก เพื่อตามหา Batman และอีกไม่นานมันคงรู้แน่ๆ ว่าบรูซนั้นมาหลบในแอตแลนติส ซึ่งอาเธอร์อยากรู้ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน และเจ้าหุ่น Failsafe มันคือตัวอะไร บรูซอธิบายให้อาเธอร์เข้าใจ และยอมรับว่านี่เป็นความผิดของเขาเอง บุคลิกส่วนลึกในจิตใจได้สร้างหุ่นยนต์นี้เพื่อมาจัดการเขา ซึ่งมันรู้ทุกย่างก้าว มันตรวจสอบทุกข่าว ทุกการกระทำเพื่อให้แน่ใจว่า Batman จะไม่ล้ำเส้น และตัวเขาเองก็ไม่เคยรับรู้ถึงตัวตนของหุ่น Failsafe มาก่อน แต่คนที่รู้ก็คืออัลเฟรด ซึ่งอัลเฟรดนั้นจะเป็นคนที่รีเซ็ตระบบมัน หากข้อมูลที่ Failsafe ได้รับนั้นมันผิดพลาด หรือมีใครไปใส่ร้าย Batman แต่เมื่ออัลเฟรดตายไปแล้ว ก็ไม่มีใครคอยไปปิดมันครับ อาเธอร์จึงรีบไปแจ้งทหารให้เตรียมการรับมือว่าจะมีหุ่นยนต์บุกเข้ามาที่นี่ แต่ทหารก็ตอบว่าทำไมเราต้องใช้กำลังพลมาปกป้องมนุษย์จากพื้นดิน แถมอาเธอร์เคอรีนั้นก็ไม่ใช่ราชาของแอตแลนติสแล้วด้วย จะมาชี้นิ้วสั่งไม่ได้นะ อาเธอร์ไม่สนใจครับ บอกให้ทำก็ทำสิ แต่เมื่ออาเธอร์แยกตัวออกไปอยู่ตามลำพัง สิ่งที่เขาคิดก็เกิดขึ้นครับ Failsafe บุกมาถึงที่นี่แล้ว และมันก็จับอาเธอร์มาเป็นตัวประกัน บังคับให้พวกทหารบอกที่อยู่ของ Batman ไม่งั้นเขาจะฆ่าอควาแมนคนนี้ทิ้ง ทหารจึงรีบพาไปยังห้องพักของ Batman แต่เมื่อไปถึงก็พบว่า Batman ไม่อยู่แล้วครับ เขาได้ใช้เครื่องวาร์ปของ Justice League หนีขึ้นไปยัง Watch Tower ซึ่งถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Justice League แล้วก็ไม่มีใครสามารถจะใช้เครื่องวาร์ปนี้ได้ โดยตอนนี้ที่ Watch Tower ครับ Batman กำลังสร้างอุปกรณ์ที่คิดว่าจะเล่นงาน Failsafe ได้ แต่ก็ไม่ทันครับ มันมาไวกว่าที่เขาคิด ด้วยเครื่องบินเจ็ตกำลังมุ่งหน้ามายังที่นี่ Batman ได้สั่งงานให้ Watch Tower ยิงจรวดต่อต้าน แล้วเขาก็รีบวิ่งไปยังคลังแสงของ Justice League เพื่อหาอาวุธที่น่าจะเจาะทะลุเกราะของมันได้ นั่นก็คือปืนเลเซอร์เทคโนโลยีของดาวนิวเจเนซิสจากเหล่า New Gods เมื่อได้โอกาสเขาก็ซุ่มโจมตี Failsafe จากด้านหลัง ถึงแม้จะทำอะไรได้ไม่มาก แต่ก็ได้ตามที่ Batman หวัง เพราะเกราะด้านหลังของมันถูกเปิดออก เมื่อ Failsafe รู้ตัวก็พุ่งเข้ามาโจมตี Batman จากนั้น Batman ก็รีบหนีเพื่อพาไปยังกับดักที่เขาวางไว้ ซึ่งเขาคิดว่า Failsafe น่าจะรู้แน่ๆ แต่ถ้ามันฉลาดพอๆกับเขา มันก็อาจจะนึกออก โดยเครื่องวาร์ปตัวนี้การทำงานของมันจะส่งผู้วาร์ปไปยัง Hall of Justice แต่เมื่อไปถึงปลายทางกับดักจะทำงาน จะมีตาข่ายเลเซอร์ความร้อนพุ่งเข้าใส่ ผู้เดินทางทันที Failsafe ยืนมองแน่นิ่งวิเคราะห์ว่าทำไม Batman ต้องวิ่งไปหากับดักที่ทำเอาไว้ด้วย และมันก็คิดได้ Batman ได้ทำการสลับกลไกจากผู้ที่วาร์ปด้านในมาเป็นผู้ที่อยู่ด้านนอกโดนวาร์ปเมื่อกลไกทำงาน Watch Tower โดนทำลาย และ Failsafe ครับโดนวาร์ปไปยัง Hall of Justice และกับดักจับตัวก็พุ่งใส่มัน ถึงแม้จะทำอะไรมันไม่ได้ แต่ก็สามารถซื้อเวลาให้ Batman ได้พักหายใจได้หน่อย แต่ตอนนี้ครับ Batman ก็เคว้งอยู่ในอวกาศ เขาต้องหาวิธีในการกลับโลกไปให้ได้ เขาพยายามเรียกเครื่องบินเจวลินมารับ แต่มันโดนปิดกั้นทำให้ตอนนี้ไม่มีเครื่องบินใดๆมารับเขาได้เลย Batman รีบแก้ปัญหาโดยการไปหยิบถังออกซิเจน และเครื่องพ่นเจ็ตจากเครื่องบินเจวลินที่เสียหายบน Watch Tower พาเขาพุ่งกลับโลก เป้าหมายของเขาคือขั้วโลกที่ตั้งอยู่ของป้อมปราการแห่งความสันโดษของ Superman แต่ต้องแข่งกับเวลาครับ เพราะถังออกซิเจนอาจไม่เพียงพอให้เขารอดบนนี้ได้ ซึ่งเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ไฟก็เกิดลุกขึ้นมา และมันยิ่งเผาผลาญออกซิเจนให้หมดเร็วขึ้น ถึงแม้ชุดของ Batman จะสามารถทนความร้อนทนแรงเสียดสีจากชั้นบรรยากาศตอนที่ตกลงไปได้ แต่หน้ากากออกซิเจนนั้นมันกันความร้อนไม่ได้ทำยังไงดี และเขาก็นึกออกครับ กางเกงในมันกันความร้อนได้นี่นา เขาเลยคว้ากางเกงในมาครอบหน้ากากออกซิเจน แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขาเคยเถียงเรื่องนี้กับคลาร์กถึงประโยชน์ของกางเกงใน ไงคลาร์กฉันบอกนายแล้วกางเกงในมีประโยชน์ Batman รอดตายและลงมายังขั้วโลกได้สำเร็จ Superman ก็ฟื้นตัวพอดีครับ เมื่อ Batman เดินทางมาถึงก็ขอร้องให้เพื่อนซีให้ช่วยซื้อเวลาให้เขาหน่อย เพื่อที่เขานั้นจะได้สร้างบางสิ่งที่จะสามารถจบเรื่องราวทุกอย่างลงได้ Superman รับปาก ซึ่งคราวนี้เขาได้เตรียมพร้อมกว่ารอบที่แล้วโดยการใส่ชุดป้องกันคริปโตไนท์และออกไปสู้กับ Failsafe ที่กำลังมุ่งหน้ามายังป้อมปราการแห่งนี้ ซึ่งเมื่อ Superman เข้าต่อสู้ดูเหมือนเขาจะได้เปรียบครับ แต่ Failsafe รู้วิธีจัดการ Superman ที่มากกว่าคริปโตไนท์เพราะร่างกายของ Superman นั้นก็คล้ายกับมนุษย์ มันจะมีจุดเส้นประสาทที่กดถูกจุดจะทำให้ร่างกายนั้นควบคุมไม่ได้ ซึ่งจุดที่ Failsafe กดไปคือส่วนควบคุมพลัง Heat Vision เมื่อกดเสร็จ Superman ก็ยิง Heat Vision ออกมาแบบที่เขาไม่สามารถหยุดมันได้ เมื่อจัดการ Superman เสร็จแล้ว Failsafe ได้มุ่งหน้าไปยังป้อมปราการ Batman บอกแผนกับโรบินว่าเขาได้ใช้ปืนเลเซอร์ของ New Genesis ยิงโจมตีจนเกราะด้านหลังของ Failsafe เปิด และตอนนี้เขาจะใช้สิ่งนี้ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาจาก nanobot ให้เข้าไปเล่นงานระบบของมันจากด้านใน แต่มันมีข้อจำกัดว่า เราไม่สามารถใช้ไวรัสล้างโปรแกรมมันได้ เพราะระบบป้องกันของมันนั้นดีมาก และจะปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นภัยต่อระบบ แต่หากเราใส่สิ่งที่เป็นส่วนเสริม เพิ่มเติมขยายที่เป็นผลด้านบวกต่อมัน มันจะยอมรับ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้จะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เจตนารมณ์ของเจ้าหุ่นยนต์นี้ได้ครับ Batman กับโรบินพร้อมแล้ว ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าไปปะทะกับ Failsafe จน Batman สามารถใส่โปรแกรมเข้าไปในระบบได้ และสิ่งที่เขาใส่เข้าไปคือการเพิ่มเติมบุคลิกแห่งความเห็นอกเห็นใจ ใช่ Failsafe คือตัว Batman ที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย มันคืออัศวินรัตติกาลที่ไม่มีจุดอ่อน แต่ Batman อย่างเขาต้องมีความเห็นอกเห็นใจด้วยเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการให้มันได้รู้จัก หลังจากที่มันได้รับบุคลิกใหม่เข้าไปครับ มันก็รีบวิ่งเข้าไปในป้อมปราการของ Superman โรบินก็สงสัยว่านี่เราทำสำเร็จไหม Batman บอกว่าต้องให้เวลาให้มันทำความเข้าใจหน่อย แต่การที่มันวิ่งเข้าไปในป้อมปราการนั้นก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องดีเท่าไหร่นัก เพราะในนั้นมีแต่อุปกรณ์ที่สร้างอันตรายต่อพวกเราได้ ซึ่งเมื่อมันออกมา มันก็พยายามขัดขืนโปรแกรมครับที่จะจัดการ Batman แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถขัดขืนได้ลง มันได้เล็งปืนเลเซอร์ไปที่ Batman Batman รู้แล้วว่า วิธีที่จะทำให้ลูกๆของเขาปลอดภัยนั้น ก็คือต้องยอมให้มันยิงใส่เพื่อจัดการเขาและเสร็จสิ้นโปรแกรมของมัน ทิมพยายามตะโกนห้าม แต่บรูซหันมาตอบ ไม่เป็นไรหรอกลูกชาย Failsafe ลั่นไกและยิงร่างบรูซให้สลายไปต่อหน้าของทิม มันบอกกับทิมว่าสิ่งที่เขาทำคือความเห็นอกเห็นใจที่มอบให้ Failsafe ได้ทำตามโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้ว จัดการ Batman ได้สำเร็จ มันไม่มีหน้าที่ให้ทำต่อ มันเลยบินจากไปครับ โดยที่หุ่นยนต์ที่มันสร้างให้มาดูแลก็อตแทมก็บินหายไปด้วย ไม่มีการควบคุมเมืองก็อตแทมอีกต่อไปแล้ว ส่วนบรูซเวนนั้นตายหรือเปล่า เขาไม่ตายครับ แต่ได้ถูกวาร์ปมายังอีกที่หนึ่งในสภาพบาดเจ็บสาหัส และนั่นครับคือจุดเริ่มต้นของตัวละคร Failsafe เจ้าหุ่นตัวนี้น่าจะมีบทบาทเพิ่มเติมอีกนะครับในอนาคต เมื่อถึงตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้และอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อันนั้นผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube มันเปลี่ยนไปนะครับทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่เห็นคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ยังไงใครที่กดให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนะครับ ผมก็คอยติดตามกันอีกทีนะครับ ผมคุณโจ้กุ๊โจลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ